กำลังใจขอบคุณน้องมะนาวและก็ตู้คำเนาะและก็กดข้ามโฆษณาให้ตู้คำไปก็ขอบคุญขอบคุณได้ได้พี่น้องเลยเนาะ เอฟ ซี บอกคิดฮอดน้องมะนาวคือเก่าบ่เคยลืมเนาะตู้คำกลับมา เรื่อยๆคือเก่ากำลังใจปีนี้ก็ ให้น้องมะนาวเฝ้าหน้าเลยปีนี้เนาะ พาเฮ็ดแน่นอนได้กลัวได้อยู่ดอกต้องได้สิบชาอ่าชาวสอบเอาเนาะ
อืม
อ่าโอเคมื้อหน้าจะเจอกันใหม่
อืม อืมสบายดี
อ้าวสบายดีสบายดีไปเด้ออยู่ดีมีแห้ง
อืม
โอเคพี่น้องเนาะ อ่าลองกินอยู่แช่อยู่บ่รถนี่
แบ่งมาให้เมียจะบอก
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกก็ชื่อมาให้เจ้า อืมบ่เห็นบ่เฉพาะ
อืมเข้าใจได้
เฉพาะขาชื่อก็รถสิตีนแตกแล้วยังสิให้ชื่อไปผากอยู่ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคไป กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะตู้คำก็กลับมาที่เวียกแต่งานพาไอ้ฮัก ทัวร์เนาะไปเยี่ยมไปยามหลายๆคนที่ว่าเพิ่นได้ซอยเหลือไว้เนาะเพิ่นก็ไปเยี่ยมไปยามเห็นตัวจริงเนาะเพิ่นรับเป็นลูกเป็นหลานเป็น ลูกบุญบุญธรรมเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย และตอนนี้ก็หากฮอดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะหากฮอดเฮือนแล้วก็สิพาให้พี่น้องไปเยี่ยมไปยามน้องมะนาวก่อนพี่น้องเอ้ยซื้อขนมมาฝากเพิ่นถุงหนึงเนาะอ่ะก่อนไปก็ฝากหน่อยเด้อเพื่อนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทุกคำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคำให้คลิปต่อๆไปเนาะไปว่าหลายมันสีคำมันสีมืดมันสีดึกพี่น้องเอ้ยลุยตัดภาพมาอยู่เฮือนน้องมะนาวเนาะ เอาสบายดีน้องมะนาว
สบายดี
เจ้าพี่ก็ได้มันยังแจ้ง
เจ๋ง
อ๋อ
ทำแล้วนะ
เป็นแล้วมาเจอกันหลายมือ จักมือ
เออบ้านนี้เขาไปดินน้ำเมียเจ้าเข้าใจเด้อ
เอาขนมนี่ โอ้ยยังพระนี่ขนม
ที่ชมเท่าไรนี่
อันนี้นะ
อืม
สามสิบบ่
อืม
อืมว่านี่ไปใช้ก็ว่านี่
ไปดินเพื่อนเจ้าอยู่บ้านนี่
ว่านี่นะ
อืม
เอาจากมืดหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันค่ำเลยเนาะโอ้ยังมีเสียงรถไทยอยู่นี่
มีเนี่ย พาไปที่ไหนเด้ชะม้อยอยู่ไปดินบ้านนี่
บ่เห็นบ่
เออ
อืมจักมือแล้วมาเจอกันนี่
อยู่ สองมือแล้วจักบอก
สองมือสามมือเนาะ
อืม
เพราะว่า ช่วงนี้ อายบ่ได้อยู่เฮือน
อืม
ออกไปนอนอยู่นอก วันนี้จักสิออกหรือบ่
มีรักนอนอยู่กับไพ่ค่ะ
แรงว่าน่ะโทรหาโทรหาหมอรักกับบ่ติดนะเขามานอนเป็นหมู่
อืม
อืม ให้เขามานอนเป็นหมู่ก็ โทรบ่ติดครับ เมื่อวานนะเขามานอนเป็นหมู่
อืม
ไผ
จักมือแล้วสิเมื่อนอันนายหักนะ
ในห่างนะบ่ประมาณมันที่สี่ที่ห้าพุ่นแหละ
อืม
เราจะเข้ามาเล่นน้ำเจ้าอยู่
อืม
อืมให้ให้พาเราไปเที่ยวทั่ว สวรรค์ก่อน โอ้ยไปเนาะ คำมือยังติดรถไถอยู่นี่
ไปหาแกไม่นะคะ
ในในแกแม่งคืนนี่
หาแกไม่อืม
ปอดูเดือดแท้ <laughs>
<laughs>
เพิ่นมาแหละ เพิ่นให้พาไปหาไปเบิ่งไปเยี่ยมไปยามคนที่เพิ่นได้ช่วยเหลือไว้
อืม
อ่าก็หลายเนาะ อ่าก็ไปเบิดมื้อ แต่กับน้องกับเพิ่นอยู่โรงแรมพุ่นแหละนอนเป็นหมู่
มื้อนี้ออกไปนอกคุณบอก
มื้อนี้ก็
อืม
อ่ามื้อนี้ก็มาค่ำแต่ว่า
เมียรักน้องเพลียติ
นอนผู้เดียว โอ้สินอนได้หรือบ่ เมื่อคืนนี่ก็ บักลากบ่ได้เข้ามาก็ออกไปนอนน้ำอยู่เนาะ แต่ว่าที่นี่มันยากเด้ ยากรถยากล่างออกไปแหละ
อืม
เถื่อๆก็โทรแม่เข้ามา ให้พอมาส่งเดี๋ยวโทรบ่ติดโทรแต่เว้นพุ่นน่ะ ก็เลยโอ้ยไปไปหาน้องมะนาวก่อนว่ะ เอฟ ซี ก็คิดฮอดน้องมะนาว
อืม
อืม ผู้ใหญ่ใจดีก็คิดฮอดน้องมะนาวว่ะทุกคำก็เลยแวะมาหาเนาะมืดน่ะจะน้อยก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เขามีหยังมาฝากมาแต่ขนมถุงหนึ่ง
อืม
เมื่อยแห้งมื้อนี้
อืม มานี่ยังแพงไงขนมนี่เนาะ
ก็ แม่น
ยี่ชกหนึ่งที่ปลายพัน
มีแต่ผู้และ เพิ่นเมื่อก็สิมาหาลุอยู่เนาะตอนเช้าตอนแลง
อืม
เอฟ ซี ก็ คิดฮอดน้องมะนาวว่ะ ไปใช้มื้อนี้
ไปนะ
ไปนะ
อืม
อืม
ไปหน้าก็นอน
นอน
เลด
แดด
เลดดีๆ
นอนเนาะ
อืม
อืม กินข้าวแดงเลย
กินนะ
อืม นี่คือมันมาหาบ่
โบ
รับเอายามาให้ได้
เอามาให้เด้อ
อื
แล้วอันขึ้นบางเพื่อนเราได้มือนั่นน่ะ
ม เออ ตอนเพื่อนเพิ่นบอกเจ้าขึ้นไปบ่แม่ขึ้นไป อืม
บันประหัด
นี่มาพี่ก็ได้พี่
บ้านนี้
พี่จะมานั่งพี่ นี่แกล้งมาใกล้แม่พี่เออ นั่งใกล้แม่พี่
ที่
เออนั่นแหละ อืม เก่งครับ ขึ้นไปเมื่อนั้นได้ใช่
ไปตลาดบ้านนี่
นั่นได้
อืม
ว่าสิลงมาหาทั้ง ท่าเอ้า ไปใช้แล้วนี่ว่ะ <laughs> มัวแต่อัน จัดโต๊ะ อืมจัดโต๊ะจัดตัง ถ้า เฮ็ดนั่นแหละ
กูเกณฑ์บ่
อืมผู้แกนเพิ่น ไปชวนเจ้า มานั่ง กินข้าวปุ้นน้ำกันบ่เห็นแล้ว
อืม
โทรหาไอ้กึมโอ้ไปตลาดแล้วฉัน ได้ยังตลาดไปตลาด
ปลาทูมาไม่ปิ้ง
ปลาทูอย่างเดียวนะ
อืมปลาทูกับมันื
อ ม
ปลากินหยาใช่ไหม
ปลาทูกับปลากินเนี่ย
อืม
อืม
มาต้มมีตะกะ
มีแต่ก้าง
กะขยะอยู่
ปลายังมีแต่กลาง
ปลากินหญ้าปลาตัวยาวนะ
ปลากินหญ้านะ
อืมปลากินหญ้า เขาเอิ้นเขาเอิ้นปลากระบอกเนาะ
หมูเม็ดปลากระบอกนะฮะ
หมอภาษาไทยเอิ้นปลากระบอกต่างหากบ่ใช่
ปลากระบอกบ่
ปลากระบอกเลยตัว
ต่างหากได้ปลากระบอกเนาะ
ตัวยาวๆหั่นน่ะว่ะ
อืม
อื้อปลากระบอก
ต้องต่างกันดิ
อืมมันต่างกันเอ้ย นี่ อืมเอิ้นต่างกัน มืดเนาะเฮ้ย เป็นมุมเป็นมุม เอามุมนี้มุมนี้ ผู้จะนั่งเฮียงผาผู้เฮียงแม่เจ้าผู้
อืม
เออคักบาดนี้
<laughs> หมดเลย
เออแจ้งแล้วบานพี่น้องเอ้ย เห็นหน้าน้องมะนาวชัดเจนบาดเนาะ มามืดในมือนี้
อืม
อ่ายังไม่ได้อาบน้ำโอ้เจ็ดโมงเลยเนาะ นั่งคุยกันจักสิบหรือแปดนาทีก็พอเนาะอืมมื่นไปใช้มือนี่
อยู่เพื่อนเจ้าบืน
มื่นบ่
อืม
ไปดินน้ำดาวเด้อมื่นเด้อ
อยู่อยู่ใช้
เอาอยู่เฮือนแล้วถ้า
เรามาบ่
ถ้า บ่แล้วว่าไปดินน้ำเอื้อยแล้ว
เออ
อืม บ่ยากหรอกเดี๋ยวเรามาหาเองเดี๋ยวอ้ายพามา
อืม
เราว่าเบิ่งคลิปน้องมะนาวอยู่เราว่า เดี๋ยวสิไปหาไปหาน้องมะนาวอยู่เราว่าแต่ว่า เรายังมีเวียกอื่นหลายเด้
อืม
เพราะว่าเรายังมาอยู่บ้านเราเอง
รถเรามาเองวะ
ฮะบ่ เราอัน ขี่รถนั่นขี่ยนต์มา
อ๋อ
ถ้านั่งเรือนั่งรถมานั่นประมาณสามเดือน เราบอก
เป็นประเทศนอกบอล
ปสามเดือนประมาณประมาณเดือนหนึ่ง สิฮอดพี่แล้วอ่ะ
นี่ทำไมจากเดือนสามหอพี่
อ่าสิบสองชั่วโมง สิบสองชั่วโมงเพื่อเราฮอดประมาณสามมื้อเพื่อเรามาฮอด
อืม
บ้านเฮามื้อ
เรากินยนมาบ่
ตอนเรามา ขี่ยุนมาสามต่อพอได้ขี่ยุนกะ
อืม
สามต่อสี่ต่อ บ่ได้ใกล้ นะก็เลย ได้ออกไปนอนกับเรา อ่านั้น เพื่อที่ได้เจอกันข้ามน้ำข้ามทะเล
อืม
ข้ามมหาสมุทรเนาะ เพื่อที่ได้มาเจอ แต่พาเราเพิ่นไปเปิดมือไปเยี่ยมไปยาผู้ที่เพิ่นช่วยเหลือไว้และ เอฟ ซี ว่าลืมน้องมะนาวเด้อบ่
อืม
ยังบ่ลืมเนาะพี่น้องเนาะ มาหามาให้กำลังใจน้องมะนาวคือเก่าขี้ฝุ่นเฮาก็ยังหายไปแล้วเนาะ
ญี่ปุ่น
<laughs> เป็นงาน
เยี่ยมมาคือเป็นชนะเพิ่นน่ะเยี่ยม
เป็นงานข้าง
เออเยี่ยมมาคือเป็นชนะญี่ปุ่นน่ะ
อืมเป็น ได้จะว่าได้บ่นี่
ได้ตูเขาปั่นกันเถอะเพิ่นน่ะ
อืมเจ้าบ่บ่เอาแบบนี้เจ้าบ่แบบนี้บัดนี้เด้อ
ฮะ
ใช้หน้าเด้บ่มีคนเฮ็ดช่อยสิดอก
อืม
มาเด้อฉันสิเอาไว้ใช้หน้าสิดอกจะบอกนี่บัดนี้เด้อ
เออ บอกอยู่
เอาไว้ให้ใช้หน้าสิมาเฮ็ดหน้านำบ่สิดอกจะบอกนี่เด้อ
บอกอยู่บ่มาเพิ่นน่ะ
บ่มา
อืม
อ่าบ่มาสิไปเจ็ดหน้านำจ้ะสิดอก
เนาะ
เออบ่โลด อืม แต่ว่าได้เฮ็ดหน้าเฮ็ดเดี๋ยวอ้ายสิพาเฮ็ด
อืม
หน้านอกเลยสิบานให้เลย
หมู่บ้าน
เมื่อวานเฮ็ดได้
ลามเมา
ดำได้บ่
ลำไรอยู่
เออถ้าดำได้ก็ดำ
บ้านบ่ได้กินนานูนน่ะ
อืม นูนบ่จ้ะบ่
นูนได้แถวนอกน่ะ
น้ำอยู่อยู่บ่
อยู่อยู่ฮะ
เออบ่ยากดอกเดี๋ยวอ้ายไปเบิ่งเองเพราะว่ายังบ่เห็น
อืม
เดี๋ยวอ้ายกับตู้เด่นเนี่ยสิไปเบิ่งให้ ไปเบิ่งแหละ พูดดอก ว่าน้ำมันเฮ็ดแนวใด แต่ถามว่าว่านนี่ได้บ่ก็ได้คือกัน แต่มันสิได้น้อยกว่าดำ
อืมลำเอาคอยลำไป
สมมติว่าสมมติ สมมติว่าดำได้ เก้าสิบสิ ว่านนี่บางเทื่อก็ได้แปดสิบ ยังได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งสินะ
ดีแล้วมันได้แปดสิบนะยังบ่ได้อยู่ดีนะ
มันได้แหละแต่ว่ามันมันมันสิได้หน่อยกว่ากัน
มัน มันบ่งามเนาะหวานนะ
แต่ถ้าว่าเฮาว่านปุ๊บแล้วเฮาคุมน้ำได้คุมหญ้าได้
อืม
ใส่ปุ๋ย ก็ได้ อืม ใส่ปุ๋ยก็ได้คือกัน งามคือกัน
มีเวลากลับไปนอนบุญบ่มื้อนี้
บ่ฟังเบิ่ง
อยู่กันติ
บางเทื่อก็สิไป ฟังเบิ่งฟังเบิ่ง
ไปนอนหลายคนบ่ไปนอนดำ
กะสามคนสี่คน ตู้เด่นก็บ่ได้ออกไปเพราะว่าตู้เด่นมัน ย่างลูกน้อย ตู้เด่นนั้นย่างลูกน้อยตู้เด่น
ตูวี่บ่
แม่น ตัวบี้แล้วก็ อ่าตัวชิดแล้วก็อ้ายแหละแล้วก็อ้ายฮักเพิ่น
อืม
แล้วเพิ่นสิเมื่อประมาณ สิ้นเดือน วันที่สี่ที่ห้า แต่ก่อนเพิ่นสิเมื่อเพิ่นสิมาหาเล่นน้องมะนาวอยู่เพิ่นว่า
อืม
อ่า รอรอ ถ้าว่าเบิด บัตรเพิ่น มาบ่ทันกะ โอกาสหน้า แต่เพิ่นมาแล้วเพิ่นได้บอกว่าเพิ่นต้องมา
อืม
น้องมะนาว มื้อนั้นไปดินอยู่อัน เฮือนติ
อืมไปได้บ้าน
เจอไผ
เจอแต่เมียเจ้านะ
อืม แล้วว่าได้
ออกไปข้างนอกแล้วนะ
อืม
ไปข้างนอกไปได้หลายมื้อเลยไปข้างนอกมัน
แม่น บ่ได้นอนเฮือนตัวเองเดี๋ยวนี้
อืม
นอนข้างนอกพุ่นแหละนอนเป็นหมู่อ้าย พาอ้าย นี่ก็สิพาเพิ่นไปกินข้าวอีกได้นี่
อืม
ลงมาอาบน้ำอาบใน แต่ว่าแวะเจ้าก่อน
อืม
ตอนนี้ก็ทาง ทีมงานเราก็ถ่ายอยู่เนาะแต่เพิ่นก็ถ่ายอยู่เฮือนตุชิดแหละเพิ่นนั่งคุยหยังกันถ่ายอยู่
อืม
เพราะว่า แวะมาหาน้องมะนาวเพื่อสิมาก็มืดเลย ขึ้นมาในสวรรค์ก็แวะมาเล่นน้ำก่อนว่า กี่พุ่นก็พุ่นแหละ
หาเที่ยวอะไรติบ่
อืม กี่พุ่นก็ไว้แล้วเวียกก่อนเนาะ
อืม
จะได้มาอยู่ต่างเฮือนเฮาได้เนาะ
อืม
บ่ได้หาเที่ยวแล้ว
ไปยัง
เลาะพาเพิ่นไปเยี่ยมไปยามผู้เพิ่นช่วยเหลือไว้นี่
อืม
ก็ถ่ายคลิปไปนำ วันนี้ก็ได้ยังกินข้าวแลงมื้อนี้ปลาทู
ต้มมันอิ่มนะ
ต้มเอ็น
ต้มกระดูก
อื
ชื่อว่านี่
ม คือว่านี่เนาะ เพิ่นได้ยาได้แด้
ได้แล้ว
เพิ่นเอามาให้เดี๋ยวเขาขึ้นไปเอาเอง
ขึ้นไปเอาเอง
มื้อใดน่ะ
มือวานนี้เด้
อันนั่งอยู่นะ
อืม
อืม
มือชื่อนั่นบ่
มื้อชื่นเนี่ยเนาะ
มือชื่อนั่น
ที่อ้ายเห็นเจ้านั่งกันบ่
มือชื่อนั่น
ที่ไปตลาดนะ
เออไปจากนั่นนะ
อืมเห็นอยู่ว่าอ้ายน่ะ
บ่
เห็นอยู่ว่าอยู่มาชองมือน่ะ
ช่วงตัวไหน
เอ้าตอนนั่งเอ้ยคือมาไปตลาดนี่
เออตอนนั้นเห็นอยู่วานนี่นะ
อืม วันนี้ว่าจะไปตลาด
วานนี้
เออวันนี้เนาะ
อืม
วันนี้ก็ไปอีกบ่
วานนี้ไป
ไปตลาดใหญ่วาน
เออ เมื่อนั้นจัดโต๊ะจัดตั้งเฮ็ดผูกแขนอ้ายเด้รับขวัญอ้าย
เออกับวานนี้
อืมคิดว่าเจ้าสิอยู่หัน
อืม
สิอยู่กินข้าวปุ้นกันเลยว่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ลงมาถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งว่ะ ลงมาบ่เห็นแล้วน้องมะนาวไปแล้ว <laughs> ขี่รถใหญ่ไปมะนาวเลย
อืม
เลิกไปมาชงมานี่
เอ้ยบาง
อืมเดี๋ยวแบงก็ไปนำ
หาเพิ่นอืมไป เพิ่นกับชื่อน่ากินกับมีน่ากินชื่อชิ้นแห้ง
อืม
หาจักสิหาหยังได้
แม่น
เจ้าของหา
เออแกงเขียวเล่นเป็นไง
แซ่บอยู่
แซ่บบ่
แม่ว่าไปแซ่บแม่ว่า
แล้วหมูบ่ล่างเนาะ
<laughs> มันแกงก็แซ่บพุ่นน่ะ
หมูบ่ล่างหมูโหที่หมูแต่กลางคืนตื่นมาบ่ล่างเพิ่นใส่
อืม ลืมล้างหม้อ
มันเอาอัพคือชิ้นหมูคือแกงกระดูกหมูโอ้เสียแล้วบ่
เออแบบเขา
แต่ว่า
มันมีมันน้ำมันหมูเนาะ
อืม
อืม
อืมต้องล้างก่อนเสียเขียดแล้วติ
เสียแล้วเลยบ่แซ่บเลย
บ่เป็นยัง มื้อไหนไปการใหม่
การใหม่เนาะ
ฮ้อนๆก่อนอืมม่วนอยู่ว่าไปมื้อน่ะ
ม่วนอยู่
เอฟ ซี อ๋อน้อง
หาการอยู่ห่วยแล้วบัดเนี้ยห่วยช่วงสิได้
ต้องหัวก็ต้องไปหม่องซุ่มๆ
อืมหาบ่ซุ่มเนาะ
เอฟ ซี น้องมาจับเขียดเก่งแท้ว่ะ
อืม
อืม ตู้คำบ่จับเลยมีแต่เว้าว่าซั่นอ๋อ เบิ่ง
จับอยู่จัง
เบิ่งตู้คำฮุบ
บัดอัน
ไหลกบเขียดเด้เนาะ
บัดอันบ่สิด้านเพิ่นจับบัด จับเขียวผ้าขาติ
เออ เจ้า
ก็ไปบ่ได้เนาะ
ไปหมดเลย
อืม
โอ้ยว่าจะจับเขียดมาขาวแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ก่อนยังไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินบ่
ตื่นเช้ามาก็อ้ายหักมาก็ไปเลย
อืม
ไม่ได้จักไผ่แกงมาเลย
ตัวเราว่าให้ยาไปแกงนั่นล่ะว่ะ
ยันแม่นให้แม่ไปแกงเพราะว่ามีแต่เวียกได้ขึ้นไปเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนหนึ่ง
อืม
ยาวเลยบัดนี้ไม่ได้แกงเลย มื้อหน้ายังไปก้านไหม
อืม
ยังกินไหมเนาะ
โอ้การให้หน้าแห้งๆเนาะมีอืม
ยังมีเนาะ มันเป็นดินชาเขียนกับคำไม่ได้เลยอืม
ก็มาหาก็คือให้ชุ่มเนาะ
อืมเขาอีกอย่างเขาก็ไปเขาก็แป๊บเดียวเนาะชั่วโมงเดียวเนาะ
หลายแล้วคำชุ่ม อืม แป๊บเดียว
แล้วตั้งใจหาเฮิงเติบก็เดียวได้ไปจะเมื่อเขาไปเขาเจ้าไปหลายเนาะเป็นรถไทยดู
อืม ใช่ไปได้
ไปได้ใช่ไหมดีขึ้นนะบ่
นั่งอยู่เก็บอยู่
กินยา อืมน้ำมะพร้าวกินน้ำเด้อ อย่าลืมน้ำมะพร้าวกินน้ำมะพร้าวน้ำ
น้ำเผาพอดีกูดแล้วขึ้นขึ้นมือนะ
อืม
กินน้ำเผากับส้มพุ่นว่ะ
มันแสดงว่ายังมันยังอ่อนเนาะเอ็มชม
ชม
เออยังอ่อนหน่อยนึง
ผู้ที่ขวดเถอะค่ะผู้ที่เขาขู่ใช้น้ำมันบอกชมในน้ำมันชม
อืม ต้องแบบ พอดีเนื้อกลางๆนี่
ว่าตะกี้บานได้น้ำเผานี่นะ
แซ่บ
น้ำเผานี่บาน ข้าวหอม
อืม ข้าวหอมใช่ไหม
ข้าวหอมกุกเนี้ยหวาน
อืม อยู่ใส่
นี่ความเนี่ย
อันนี้
ความหมายหน่อยบ้านตาชื่อตะกี้
ของไผ่นี่นะ
นะ
ของไผ่นี่
เพิ่นเนี่ย
เออชื่อน้ำเพิ่นนี่
หมอชื่อตระหนักตะกี้
อืมมะพร้าวน้ำหอมบ่ไอ้กระปลูกไว้สองต้นอยู่นะเห็นอยู่บ่มือไปนะ
หวาน หวาน บ่บ่ได้เบิ่ง
อยู่ในหัวนี่
จะได้บ่ได้เบิ่ง
บ่อยู่ในสวนนะเพียงนี้เนี่ย สองต้น
เราก็ได้ยินหมาสิ
แต่ว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอม
อืม
ซื้อมาปลูกต้นละ
เพื่อนจากมีบ่กับข่าวบ่มีบ่
มี
มีติ
แต่ว่ามันมีหมากนะ มัน แต่ว่ามะพร้าวต้นมะพร้าวปูปลูกไว้นี่ ปูปลูกไว้แต่ดนแต่น้ำก๊อกรวมมาดิ
กกอังชูนะ
เออ
ยังอยู่บ่
ยังแล้ว
ยังวักดิ
ยัง
ถ้าอยากไปกินแล้วเนาะ
เออไอ้น้องไอ้น้องอยากกิน ตะกี้นาเทงอยู่หันนี่ปูเราปลูกไว้ แต่ไอ้ยังน้อยพุ่นแหละ
อืม
เดี๋ยวใหญ่มากแหละ ไปอยากขึ้นกินก็ขึ้นกินนะของปูปลูกไว้
อุกเลียวอ่ะ
สอง
อืม
สองกกกก
ตะกี้ของกี้ว่าของถาวันมาบ่แม่นดิ
ถาวนมาอยู่ในผู้
อืม
แต่ว่าถาวนมาน่ะมีกกหนึ่ง มันหมดหนึ่งมาทางเฮือนได้เนาะ เวลามันหล่นเวลามันหาวปุ๊ลงมาเก็บเลย อืม หล่นมาลูกหนึ่งเก็บแล้วก็บอกแล้วโอ้ผ้าจะโดนเด้อ
อืม อืม
เออเอารถเรา
อืม
ถ้ามันหล่นหลายเขาก็ไปให้แล้วน้ำ
อืม
แต่ถ้าว่าจะกินหมากดิบก็ขึ้นเอารถ ขึ้นลายขึ้นแต่ไผจะขึ้นได้
ขึ้นนะสูงสูงเนาะ
มันสูง เมื่อนั้นมันจะขึ้นรถมึงเห็ดขนมเห็นบ่
อืม
มึงเห็ดขนมน่ะ บ่จะขึ้นลมมาโคตร ดูดิโอ้ยว่าไปหาชื่อเอาก่อนแบบนี้ว่ะ
อืม
ไปหาชื่อทั่วบ้านมึงเลย กี่ว่าสิบ่มี แต่ก็ยังมีอยู่เด้ ชื่อน้ำ
มันเขาเฮ็ดขายได้ขนมมกว่านนี่ขนมเกลือนเราเฮ็ดเบิ่นนะ
ไม่ใช่
เอาขายในตลาดบ้านเนี่ยตรงสี่พันสี่พันสี่หาอันนี่แหละ
อยู่ใช่นะ
ตลาด
ตลาดใหญ่พู
อืม
อืม
มาเลาะขาย
ถุงสิบพัน
สี่หาอันนี่แหละสี่พัน
เออเฮา
หอยหน่อยหนึ่ง
ชูแล้วเฮ็ดเราขายได้ขายบ่
ไปขาย
กล้าบ่
เป็นยัง
กล้าเราขายบ่
เป็นยัง
เฮายันอายเนาะ
นี่เขาบ่ชื่อที่
เอ้ยแล้วเขาบ่ชื่อบ่
เอาไปเองก็ได้เนาะ
อืมชื่อแต่ว่า เฮาต้องเฮ็ด
อยู่ตลาดนะเขาขาย
เฮาต้องเฮ็ดให้แซ่บ เฮาต้องเฮ็ดให้แซ่บแล้วก็ มีฝีมือเนาะเฮ็ดแซ่บเขาก็ติดใจ เขาก็ติดใจได้ น้องเตออยู่บ่นี่
อยู่ในเฮือน
อืมคลิปมื้อนั้นไปก้านบ่มื้อนั้น มื้อหน้าชวนน้องเตอไปนำมื้อหน้าน่ะ
บ่ได้ไป ไปได้บ่
ไปยังไปบ่ได้
เอ้ารถบ่มีได้
เออก็มีเนาะผู้ที่ไปนำ ก็ช่องกันไปรถไถไปแล้วไปหลายคนกันเห็นบ่มื้อนั้นเขาไปเนาะเต็มรถไถ
การหวยชายผู้หลาย
โอ้ยบ่ไปพูดได้
<laughs> เออ
แต่อยู่แถวหน้าเขาก็ยังได้พอกินแค่ได้มันจับเห็นบ่เต้น
อืม มันอยู่เหิบแล้วเขียนเนาะ
อืมเขาต้องเอาง่ายเหิบ
เอาเสียมไป
อืม ไปได้มื้อหน้าก็ ไปกับ
การห้องกำลังน่าจะขันเท่าที่เนาะ
อืม มื้อหน้า
ในหน้าเข้ามาให้หน้าชุ่มๆนั่นเจ้าสิหลายเนาะเขียน
อืม ไปมื้อหน้า ชวนเอาต้มไก่รถหมวยพาด เด้อ
ตกเป็ดก็ได้ดิ
ฮึ ไม่ได้เอาไปคำเนาะแล้ว
มื้อนั้น คำโพด
อืม
เอาไปไปแต่เป็นเนอะ
เราจับมาให้เห็นบ่
อืม
เฮ็ดแล้วเราอยากต้มกันเราเรานอนนะ
จำให้ ข้าวต้มกินเลยต้มกินเป็นมาแล้วติ
อืมก็บอก
บริการเนาะ
ก็บอกศิลาดอกหักแน่ เริ่มเพิ่นบ่อยากเฮ็ด
อืม
จับเพิ่นอกหักกับไผเนาะอืม กับน้องแอมบ่เนาะพี่น้อง
ไปโทรมาหาเพิ่นมื้อนั้นน่ะ
น้องแอมแล้ววะ
แม่นบ่
อืม น้องแอมก็คือหมู่เพิ่นแหละเพิ่นก็คุยกันฮักแป้งกันนี่แหละบ้านเดียวกัน อยู่นะเรา เบิ่งแล้วก็เมื่อยได้มื้อน่ะเนาะ
อืม อืม
เราเมื่อยเรามาตัวเองถ้าเราเมื่อยนะโอ้ยฝีมือเรานี่ ยอด เราเฮ็ดนะ จะเดือดแปลง
ไปไปตะวินเนาะ
อืม ไปเพื่อได้กินต้มเป็ดแล้วเนาะ
อืม
<laughs> แล้วจุดหาหัวจังไข่มาให้เนาะ
อืม
หาไม่ไปเฮ็ดเนาะโอ้ยมาแล้วแล้ว ที่ชวนบ่าวนุ้ยไปดำ
อืม
บ่าวนุ้ยดูไอ้กึมมันเด้ เพิ่นเพิ่นกะเพิ่นเฮ็ดได้อันนั้นน่ะเพิ่นกล้าเฮ็ด
อืม
เพราะว่าบ่มีไผกล้าเฮ็ดเลยมื้อนั้นน่ะมือสังหารบ่มีว่าไงซะอ้ายกะ
อืม
อ้ายกะ บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่กะมันเด็กเลี้ยงบ่ได้อ้ายอ้ายบ่เฮ็ดนะบ่เฮ็ดอ้ายบ่กล้าฆ่าแล้ว อืม บ่คือแต่ก่อน
อืม
เดี๋ยวนี้บ่กล้า แต่ว่ามันก็เลือกบ่ได้เนาะ
อืม
อ่ะเอาเป็นว่ามื้ออื่นนี้ไปสิไปเด็ดมันดาวว่ามื้ออื่น
ไปอยู่
อืมอยู่เฮือนก็เย็นนะอยู่เฮือนไปนอนเด่นหยังก็ได้อืมเตือกลับมาแต่เว้น
อืม
มื้ออื่นพาอ้ายเพิ่นมาเล่นเลย
อืม
แต่ว่าอ้ายอ้ายเพิ่นบ้างแล้วก็อ้ายเพิ่นพังเบิ่งแหละอ้ายเพิ่นว่าสิมาเล่นน้ำอยู่มาเยี่ยมน้องมะนาวอยู่ว่ะ ก็สิเมืองเขากินน้ำน้ำเพิ่นพุ่นแหละ อยู่เฮือน เห็นเราอยู่บ่เคยเห็นเราอยู่บ่
อืมโอเค
อืม
เข้าตัว
ประมาณหกสิบหกสิบปลาย
ซ้ำว่าถอนโทรมาเช้ามื้อน่ะ
จังได้ข่อยยังบ่เห็นหน้าเรา
เขาอันคุยมื้ออะไรแล้วว่าผักก็ห้อนไว้แน่นะ
เฮ้ยเนาะ ข่อยยังบ่เห็นหน้าเรา มื้อนั้นน่ะ
บ่เห็นบ่
บ่เห็นบ่ล่ะ
หึข่อยยังหึยังบ่เห็นเรา
นัก
อืม
มีแต่เราอัน เปิดกล้องเบิ่งข่อยชื่อเนาะแต่ข่อยยังบ่ได้ไปเบิ่งเรา
อืม
หกสิบปลายแต่ว่า สามคนสามสี่สิบนี่ คนบ่ได้คือเฒ่าเผลอๆเฮาอยากคือเฒ่ากว่าเราอีก
อืม
เนาะ เฮาเป็นคนทุกเวียกยากเวียก แล้วก็เป็นคนแบบว่า อืมเวียกหนักแต่น้อย เนาะลางเทื่อร่างกายสังขารเฮาก็บ่คือกันเพิ่นเฮ็ดเวียกหนักอยู่แต่เพิ่นก็อยู่ในความเย็นความ
อืม
กินอาหารการกินเพิ่นก็ต่างกัน
อืม
เนื้อเพิ่นก็บ่กินเหล้าเบียร์เพิ่นก็บ่กิน เฮาวัดเวียกกันหนักคือสิได้อากาศก็ร้อนตากแดดตากนายเผาถอกเผาถ่าน หน้าตาเฮาก็คือแบบเปลี่ยนไปเนาะไปก่อนอายุก็มีพี่น้องเอ้ย แล้วแต่บางคนบ่คือกัน อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ยจังใดกะ คือสิประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เนาะกับน้องมะนาวบางเทื่อตุกคำก็ บ่ได้อยู่ในบ้าน จนประมาณสิ้นเดือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เทื่อเขามาค่ำเนาะเพราะว่า เวียกงานพาอาหารเพิ่นไปทัวร์หรือว่าไปเลาะหา เยี่ยมหายามคนที่ผู้ตกทุกข์ได้ยากเนาะพี่น้องเนาะทุกครั้งก็บ่ได้ค่อยเข้ามาแล้วก็มากับค่ำแบบนี้ก็ แจ้งอยู่หน่อยนึงเนาะแจ้งไฟ
อืมไปนะ
กับอืมบ่เป็นหยังโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์ดทุกคนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวน้องมะนาวและก็ตู้คำเนาะและก็บ่กดข้ามโฆษณาให้ตู้คำไปก็ขอบคุณขอบคุณได้ได้พี่น้องเลยเนาะ เอฟ ซี บอกคิดฮอดน้องมะนาวคือเก่าบ่เคยลืมเนาะตู้คำกลับมา เรื่อยๆคือเก่าให้กำลังใจปีนี้ก็ ให้น้องมะนาวเฝ้าหน้าเลยปีนี้เนาะ พาเฮ็ดแน่นอนได้กลัวได้อยู่ดอกต้องได้สิบถ้าอ่าเช้าสอบเอาเนาะ
อืม
อ่าโอเคมื้อหน้าจะเจอกันใหม่
อืม อืมสบายดี
อ่าสบายดีสบายดีไหมเด้อสบายดีมีแห้ง
อืม
โอเคพี่น้องเนาะ อ่าลองกินอยู่แช่บ่รถนี่
บอกแบ่งมาให้เมียจะบอก
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกก็ชื่อมาให้เจ้า อืมบ่เห็นบ่เฉพาะ
อืมเข้าใจได้
เฉพาะขาชื่อก็รถสิตีนแตกแล้วยังสิให้ชื่อไปผากอยู่ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคไป